สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านและก็สวัสดีพี่น้อง ที่อยู่ในประเทศไต้หวันที่เป็นแรงงานไทยในไต้หวันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel คือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องพุ่น ตะเว็นตกดินแล้วครับผมบรรยากาศตอนแลงหลังเลิกงานเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็พอดีมีโอกาสได้มา ท้ายสวนคือเก่าแล้วพี่น้อง หลังเลิกงานครับพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะ มาหาเก็บผักเก็บมีไป เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเนาะครับพี่น้องก็ตามวิถีชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันเนาะ ครับผม มาพี่น้องมาเบิงสวนมาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรุ่งก็สิไปหาเก็บต้นหอมผักชีเก็บ ผักมาใส่ต้มพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เมนู ต้มซุปหัวปลาแซลมอนครับพี่น้อง มาติดตามรับชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับนี่ก็เป็น บรรยากาศสวนโอ้ อ้ายเพิ่นปลูกเอียงต้นเอียงไว้เนาะ ครับ นี่ อ้ายเพิ่นก็รื้อ แปลงมันออกแล้วครับพี่น้อง นี่ ร่องมันเนาะ โอ้หัวมันบ่ไปต้มแน่นอน บรรยากาศหลังเลิกงานแรงงานไทยในไต้หวันครับ ครับพี่น้อง กล้วยกับใบสอยเบิดแล้วพี่น้อง ลมช่วงลมแห้งว่านี่ โอ้ โอ้ผักขะแยงอย่างงามเลยพี่น้องเลย ชมบรรยากาศสวนนะครับพี่น้องชมบรรยากาศตอนแลงๆเนาะ บรรยากาศนี่แหละครับ กาประเทศไต้หวันครับพี่น้อง ก็เป็น มื้อนี้ก็เป็นเย็นๆอยู่พี่น้อง บ้านซองบ้านเรือนเขากะ คือกับบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ครับ เอาไปบ่าวรุ่งไปเก็บผักกับบ่าวรุ่งครับ ป๊าด ผักซีกำลังแตกกองามแล้วนี่ โอ้พี่น้องโอ้ต้นหอมก็แห้ง <laughs> ผักซีครับพี่น้อง โอ้ ผักชี อันนี้คะน้านะครับพี่น้อง ป๊าดเบี้ยสลัดไหม อันนี้เบี้ยสลัด ทั้งนี้ก็ผักชีลาวพี่น้อง โอ้ ตั้งโอ ตั้งโอไหม ขึ้นช่ายพี่น้อง ผักกะหล่ำก็กำลังห่อพี่น้อง กำลังห่อแล้ว ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาพี่น้องมาเก็บผักเก็บมีกับบ่าวรุ่งครับ มาพี่น้องมาเก็บผักเก็บมีน้ำกันครับพี่น้องครับ โอ้ตั้งโอกำลังงามก่อนนึงเลยเนาะ ก่อนเป็นกอเลยพี่น้อง เอาเป็นกอเลยพี่น้อง เอา <laughs> นี่แหละครับผักที่ปลูกเองครับพี่น้อง ผักปลอดสาร มา มาพี่ เก็บต้นหอม ผักซีไปใส่ ต้มพี่น้อง ลอกใบน้อยมันออกพี่น้อง ผักชี เปิด สองกอเนาะ กอเดียวสองกอ นี่อีกกอหนึ่ง พี่น้อง แล้วก็ลอง ไปเดียว นี่แหละครับ ผักที่ บ่าวรุ่งได้ปลูกเองครับ เดี๋ยว ผักชีพี่น้อง หอม โอ้ย หอมอยู่ที่ปานใด หอมหอมหอมเขาก็สิเด็ดเอาสิเลยนะพี่น้อง หอมพี่น้อง นี่ ผักที่เราปลูกเอง พี่น้อง เบิ่ง ไปใส่ต้มพี่น้อง เอา นี่ก็เป็น บรรยากาศ แปลงผักหลังเลิกงานนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงเนาะของประเทศไต้หวันครับ วิวบรรยากาศพี่น้อง สวนครับปลูกไว้อยู่ไว้กินเนาะเอามาพี่น้องพาพี่น้องชม สวนต่ออีกจักหน่อย พูดนะครับ ครับผมทั้งนี้ก็เป็น สวนของ พวก อ้ายเขาเจ้าที่มันปลูกไว้นะครับพวก ก็ปลูกกันหลายคนครับบ่แม่นบ่าวรุ่งปลูกคนเดียวครับ โอ้ ของเพิ่นงามครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆนะครับพี่น้อง เสียงนกฮ้องเนาะ นกเข้าหังแล้วคุณ บรรยากาศ ครับผม หมอกก็เริ่มลงแล้วเด้อากาศเย็นอยู่ดอกมื้อนี้ เอา นี่ก็ พรวนดินครับพี่น้อง โอเคครับนี่ก็เป็น บรรยากาศ อันนี้เป็นถั่วอหย่างเนาะนี่พี่น้อง
ถั่วแปบ
เขาเอิ้นถั่วอหย่างถั่วแปบดิ พี่น้อง ถั่วแปบ ครับนี่แหละครับกับบรรยากาศเนาะ ของ แรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้อง กะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดโอเนาะมื้อนี้ ก็มาเก็บผักเก็บหมี่ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผม กดติดตามให้บ่าวรุ่ง ให้แรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้อง เอาหั่นเครื่องบินขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่ง ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องกะ บ่าวรุ่งอยู่ใกล้สนามบินนะครับพี่น้องสนามบินเทาหยวน เห็นยามใดก็คิดฮอดบ้านยามนั้นพี่น้องเอ้ย ครับ เครื่องบินขึ้นก็คิดฮอดบ้านนะครับ ก็คิดฮอดก็อดเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน หาเงินหาทองก่อนครับค่อยกลับบ้านกลับซองเฮาเนาะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องติดตามรับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ